เพื่อนๆ วันนี้ป๋าวีมาแนะนำฟิโลเดนดอนก้านส้มนะครับ ฟิโลเดนดอนก้านส้มเนี่ยป๋าวีเลี้ยงจากไม้เนื้อเยื่อมาจากต้นเล็ก ๆ เลยนะครับ ตรงนี้ก็ทิ้งไว้ประมาณเกือบเกือบปีนะประมาณ 8-9 เดือนเนี่ย มันก็จะโตขึ้นมาประมาณฟุตถึงฟุตครึ่งนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ประมาณขนาดนี้นะครับ ก้านส้มเนี่ยจริงๆแล้วที่นิยมเนี่ยจะเป็นก้านส้มด่างนะครับ แต่สวนปาวีเนี่ยมีแต่ก้านส้มเขียวนะครับ ตัวนี้เอาไว้ใช้ประดับบ้านได้นะครับ ตั้งในบ้านได้แต่หามุมที่ตั้งเนี่ยให้มันอยู่ใกล้ๆหน้าต่างหรือแหล่งกำเนิดแสงนิดนึงนะครับ หรือถ้าเกิดหามุมตั้งไม่ได้จริงๆก็ควรตั้งแถวๆที่มีหลอดไฟส่องถึงนะครับ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยเขาใช้แสงในการสังเคราะห์อาหารนะครับ เราก็ต้องหาแสงให้มันนะครับ และมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเราหาแหล่งแสงไม่ได้จริงๆเราใช้2กระถางครับนะกระถางหนึ่งนะครับ เราตั้งไว้หน้าบ้านนอกบ้านนะครับ ที่มันได้รับแสงนะครับโดยแสงที่ได้รับเนี่ยไม่ควรได้แสงแดดจัดเกินไปนะครับสำหรับก้านส้มนะครับ พอเรามี2กระถางเนี่ยเราก็สามารถสลับกันได้นะครับ จะสลับกันทุกอาทิตย์สลับทีนึงก็ได้นะครับ เอากระถางนี้ไปตั้งในห้องรับแขกไปตั้งในบ้านเพื่อโชว์อยู่ และอีกกระถางหนึ่งตั้งเพื่อรับแสงให้มันเจริญเติบโตนะครับ เราก็สลับกันทุกอาทิตย์ได้เลยครับ แค่นี้เราก็จะมีต้นไม้ตั้งในบ้านได้ตลอดทั้งเดือนแล้วครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ